พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับกล้องโทรทรรศน์อวกาศตัวใหม่ครับ ชื่อว่า SPHEREx นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่จะสำรวจ ประวัติความเป็นมาของเอกภพเรา ขึ้นไปสู่อวกาศเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และจะเริ่มทำงานในเดือนเมษายนนี้ ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ สาม ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ ผมไปอ่านบทความเกี่ยวกับกล้อง SPHEREx นะครับ ในเว็บฝรั่งเนี่ย ผมปวดหัวประเทศมาก งงมาก ตกลง คือชื่อของ SPHEREx เนี่ย มันแปลว่าหอสังเกตการณ์ พออ่านแล้วเราก็เข้าใจว่า เอ๊ะ มันเป็นกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่อยู่บนโลกเว้ย <laughs> ใช่ไหมฮะ แต่พอดูไปดูมา เอ๊ะ มันเป็นยาน มันลอยอยู่นอกโลก มันขึ้นไปแล้วด้วยนะฮะ ตกลงมันเป็นยานหรือมันเป็นหอ จริงๆแล้วชื่อมันคือหอ แต่มันเป็นหอที่อยู่บนยานแล้วอยู่บนอวกาศ <laughs> แล้วมันก็ขึ้นไปแล้วด้วยนะครับ SPHEREx นี่ย่อคำเต็มๆนะฮะ ต้องบอกเลยว่าอ่านรู้เรื่องที่สุดคือ Spaceth dot co นะครับนะฮะต้องไปอ่านที่นี่ที่เดียว ไม่งั้นคุณจะไม่มีทางรู้เรื่อง SPHEREx เลยนะ ถ้าอ่านเว็บฝรั่งนี่ โอ้โห ยิ่งกว่าดมกาวอีกครับนะฮะ เรียกว่า งงเต็กแล้วหลอนอีกต่างหากนะฮะ SPHEREx ย่อมาจาก Spectro-Photometer for the History of Universe Epoch Epoch ผมชอบพูดคำนี้ว่า Epoch นะฮะ ภาษาฝรั่งเขาเรียกออกเสียงว่าอะไร Epoch แล้วกัน Epoch of Reionization and Ice Explorer มันคือหอสังเกตการเพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาของเอกภพ แล้วก็ดูเรื่องของวิวัฒนาการของเอกภพ รวมถึงศึกษาเรื่องของน้ำแข็งนะฮะ ซึ่ง รวมไปถึงการศึกษาเรื่องของการเกิดน้ำแข็ง ในเอกภพของเราด้วยนะครับ SPHEREx เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Explorer นะครับ ซึ่ง NASA เนี่ยนะฮะเขามีโครงการ Explorer ซึ่งเป็นโครงการที่เก่าแก่และเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดของ NASA นะครับ ตั้งแต่สมัย ดาวเทียมดวงแรกที่ขึ้นไปในยุคแรกๆเลยหลังจากโดนสปุกนิกตัดหน้าทางฝั่งรัสเซียไปนะครับ นั่นนะฮะโครงการ Explorer เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนั้น แล้วในปัจจุบันเนี่ยโครงการ Explorer ก็ยังเดินดำเนินอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่เลย เป็นโครงการที่สำรวจอวกาศในด้านฟิสิกส์ทุกแขนง จะเป็นธรณีฟิสิกส์นะครับ geophysics ฟิสิกส์ดวงอาทิตย์ ฟิสิกส์ ระบบสุริยะนะครับที่เรียกรวมว่า heliophysics หรือฟิสิกส์ดาราศาสตร์ astrophysics ทั่วไป นะครับ ซึ่งทุกวันนี้โครงการ Explorer นะครับแบ่งออกเป็น สาม ระดับด้วยกันนะครับ มี Small Explorer นะฮะตัวย่อคือ เอส เอ็ม อี เอ็กซ์ นะฮะหรือว่า สเม็ก นะฮะ Medium Class Explorer นะฮะตัวย่อคือ เอ็ม ไอ ดี อี เอ็กซ์ หรือว่า มิด เอ็กซ์ แล้วก็มี University Class Explorer หรือว่า ยู เอ็น เอ็กซ์ นะครับ โดยโครงการก็จะแบ่งตามขนาดของโครงการนะครับ มีขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ใช้งบประมาณที่แตกต่างกันไป SPHEREx เนี่ย ถือว่าเป็นโครงการที่อยู่ในคลาสระดับกลางก็คือ มิด เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ก็เป็นโครงการที่ได้รับเลือกมาในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็มีกำหนดที่จะปล่อยยานในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา แล้วก็ขึ้นไปเรียบร้อย ตอนนี้นะครับยานอยู่ในตำแหน่งที่ทดสอบอุปกรณ์ทั้งหมด แล้วก็เตรียม set up fine tune ตัวเอง พร้อมที่จะเริ่มทำงานในเดือนเมษายนนี้ SPHEREx เนี่ยเป็นกล้องโทรทรรศน์อวกาศแบบ Wide Field ครับ ซึ่งจะถ่ายภาพในช่วง Near Infrared นะครับ หรือ Infrared ย่านใกล้นะครับ มันคือกล้องที่ลอยเฉยๆอยู่ในอวกาศ เพราะฉะนั้นมันจะมีโหมดการสำรวจเพียงแค่โหมดเดียว นั่นก็คือ All Sky Survey นะครับ มันคือการถ่ายภาพแบบ Wide Field ถ่ายไปเลย นะฮะ ถ่ายอวกาศทั้งห้วงไปเลยนะฮะ โดยที่จะเก็บรายละเอียดของภาพให้ได้มากที่สุดนะครับ สเปคของกล้อง SPHEREx นะครับ มีความละเอียดของสีหรือ Color Band มากถึง เก้าสิบหก ย่านสี ซึ่งมากกว่ากล้องโทรทรรศน์อวกาศแบบ All Sky ทั้งหมดที่เคยมีมานะครับ แล้วหน้าที่ของ SPHEREx ก็คือการจัดกลุ่มกาแล็กซี่มากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านกาแล็กซี่ด้วยการสำรวจปรากฏการณ์ Redshift และนำไปเปรียบเทียบกับแม่แบบของกาแล็กซี่ที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ ซึ่งจะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาเรื่องของ reionization ของเอกภพนะครับว่าทำไมในเอกภพในยุคแรกจึงมีการขยายตัว และนำไปสู่การกำเนิดของกาแล็กซี่และระบบดาวนะครับ นอกจากนี้ SPHEREx ยังช่วยภารกิจกล้องโทรทรรศน์อวกาศยูคลิดได้ด้วยนะครับยูคลิดก็ทำแผนที่จักรวาลนะครับ ส่วน SPHEREx เนี่ยจะทำจักรวาลแบบสามมิตินะฮะคือจะถ่ายจักรวาลแบบสามมิติ แล้วจะรู้ระยะใกล้ไกลรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นก่อนหลังนะฮะเราสามารถได้ข้อมูลที่มันเป็นเชิงลึกในแบบที่เราไม่เคยรู้มาก่อน อย่างเช่น กาแล็กซี่ทางช้างเผือก เราจะรู้ได้ว่าดาวดวงไหนเป็นแสงแรกของทางช้างเผือกครับ เราสามารถแบ่งเวลาของการเกิดขึ้นของดาวแต่ละดวงได้เลย จัดลำดับก่อนหลังได้ ซึ่งมันก็จะทำให้เราสามารถเนี่ยทำงานได้ลึกและก็ได้ข้อมูลที่เชิงลึกมากยิ่งขึ้นนะครับ มีการนำเอาข้อมูลจากกล้องยูคลิดนะครับ แล้วก็แนนซี่เกรซนะครับ มาช่วยวัดการแบ่งตัวของสสารมืดได้ด้วยนะครับ ซึ่งยูคลิดก็พยายามจะ ถ่ายสสารมืดหรือพลังงานมืด แล้วก็ตีความหมายและทำความเข้าใจให้ได้มากที่สุด ยาน SPHEREx นะครับถูกสร้างโดยบริษัท Ball Aerospace นะฮะแล้วก็เครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในยานนั้นจะถูกพัฒนาโดย เจ พี แอล และ Caltech นะครับ SPHEREx ถูกปล่อยขึ้นไปในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับที่ผ่านมาขึ้นสู่วงโคจร Low Earth Orbit ด้วยจรวด Falcon ไนน์ ของ SpaceX นะครับ ซึ่งในเที่ยวบินเดียวกันเนี่ยมีการปล่อยยานอวกาศ Punch นะครับเป็นยานอวกาศที่จะศึกษาลมสุริยะในแบบสามมิติ ซึ่งเป็นการศึกษาในแบบครั้งแรกของมนุษย์เราเลย เดินทางไปพร้อมกันนะครับ จะมีภารกิจทั้งหมด ยี่สิบห้า เดือนหรือ สอง ปีนะครับ ซึ่ง สอง ปีนี้นะครับ SPHEREx จะทำการสำรวจครอบคลุมท้องฟ้าทั้งหมด สี่ ครั้ง เป็นการเก็บภาพแบบ wide field ทั้งหมด สี่ ครั้งนะฮะ สิ่งที่เราได้ข้อมูลจาก SPHEREx นะครับ เราทำอะไรได้บ้าง เราสามารถศึกษากำเนิดของเอกภพนะครับ ตั้งแต่ Big Bang และ Inflation ด้วยนะฮะ Inflation เราสามารถตรวจสอบโครงสร้างขนาดใหญ่ของเอกภพในช่วงเริ่มต้น ทำแผนที่ สาม มิติของกาแล็กซี่ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านกาแล็กซี่ ศึกษาการก่อตัวของ กาแล็กซี่ในยุคโบราณนะครับ ที่เรียกว่า Epoch of Reionization <laughs> ค้นหาว่าดาวดวงแรกและกาแล็กซี่เริ่มสร้างแสงเมื่อไหร่และอย่างไร แล้วก็ทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงจากจักรวาลมืดสู่จักรวาลสว่างนะครับ ค้นหาน้ำและโมเลกุลอินทรีย์ในดิสก์รอบดาวฤกษ์ วิเคราะห์ว่าน้ำแข็งการก่อตัวของน้ำแข็งและโมเลกุลอินทรีย์นะครับ เช่นน้ำเมทานอลคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ มันมีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ แล้วก็สำรวจดิสก์ที่ก่อกำเนิดดาวและดาวเคราะห์นะครับ เราจะได้ข้อมูลมหาศาลจากกล้องตัวนี้นะครับ รอดูครับว่า สอง ปีผ่านไปเดี๋ยวมีรายงานนะครับ ล่าสุดเนี่ยเหมือนมีเว็บไซต์เมืองนอกบางเว็บไซต์นะครับ คือเขาลองกล้องครั้งแรก แล้วก็ทำฟิลเตอร์ออกมานะครับ ซึ่งฟิลเตอร์ที่ใช้ในการแยกแยะความถี่ของแสงหรือว่าข้อมูลของแสงนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยวิธีการแบบเดิม กับสิ่งที่ตัว SPHEREx ทำนะครับ เป็นคนละแบบเลยนะครับ แบบเดิมเนี่ยคือใส่ฟิลเตอร์เข้าไปทีละสี แล้วก็กรองความถี่ทีละชั้น แล้วมาตีความหมายแล้วฮะแล้วมาหาอายุหรือว่ามาหาความยาวคลื่นของแต่ละชั้น แต่ฟิลเตอร์บน SPHEREx เนี่ยนะฮะมีทั้งแบบแยกสี แล้วมีทั้งฟิลเตอร์สีรุ้งที่มันสามารถกรองแล้วข้อมูลของแสงเนี่ยออกมาเป็นชุดได้เลยในหลากหลายความถี่ ซึ่งมันสามารถหาความสัมพันธ์กันของแต่ละความถี่ได้ด้วย มันทำให้เราได้ข้อมูลเยอะกว่าวิธีการฟิลเตอร์ด้วยสีแบบชั้นเดียวแบบเดิมที่เคยผ่านมา นี่คือวิวัฒนาการใหม่ๆ มันทำให้เราเข้าใจ สิ่งที่เกิดขึ้นในจักรวาลของเรามากยิ่งขึ้น รอดูครับ สอง ปีนี้นะครับ เดี๋ยวมีรายงานการวิจัยออกมา มีข้อมูลออกมา ผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง สนุกนะฮะ เราจะรู้เกี่ยวกับเอกภพของเรามากยิ่งขึ้นครับ เรื่องเล่าอวกาศ